สวัสดีค่ะ พบกับ Eagle of Travel in Thailand อีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกดแชร์กันด้วยนะคะ นมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี เขาคิชฌกูฏ ปี 2560 ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เขาคิชฌกูฏ มีขึ้นระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 28 มีนาคม 2560 ณ เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ หรือที่ใครๆเรียกกันจนติดปากว่าเขาคิชฌกูฏ มีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอมะขามและกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏได้แก่ น้ำตกกระทิง น้ำตกคลองช้างเซ ยอดเขาพระบาท และที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นพิเศษนั้น เห็นจะเป็นการนมัสการรอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ หรือพระบาทพลวงนั่นเอง ยอดเขาคิชฌกูฏตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ตำบลพลวง กิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี เขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรีเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดของประเทศไทย สูงกว่า 1,050 เมตรจากระดับน้ำทะเล ถือว่าสูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ รอยพระพุทธบาทมีลักษณะเป็นรอยบนแผ่นหินใหญ่ มีรอยลึกประมาณ 2 เมตรเศษ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ค้นพบที่ยอดเขาพระบาท ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏราว 4 กิโลเมตร ทั้งนี้ประชาชนจะนิยมไปนมัสการพระบาทพลวงเป็นจำนวนมากเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนถึงช่วงวันมาฆบูชาของทุกปี จะมีประชาชนขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาททั้งกลางวันและกลางคืน ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของเขาคิชฌกูฏก็ได้จัดงานนมัสการพระบาทพวงเป็นประจำทุกปีในช่วงขึ้น1ค่ำเดือน 3 อีกด้วย อย่างไรก็ตามในปี 2560 เทศบาลตำบลพลวงร่วมกับจังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานนมัสการรอยพุทธบาทพวง เขาคิชฌกูฏ ประจำปี 2560 ในระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 28 มีนาคม 2560 ณ เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี โดยกำหนดการทำพิธีบวงสรวงปิดป่า เปิดงานวันที่ 26 มกราคม 2560 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดกระทิง โทรศัพท์นะคะ 039 452 056 ค่ะ เทศบาลตำบลพลวงโทรศัพท์ 039 309 218 ค่ะทั้งนี้ในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินต้องการความช่วยเหลือจากทีมกู้ชีพในพื้นที่การจัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงตั้งแต่บริเวณวัดพลวงจนถึงบนพื้นที่บนภูเขาทั้งหมดสายด่วน 098 383 7800 ค่ะตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏมีอยู่ว่านายติ่งและคณะขึ้นบนภูเขาเพื่อไปหาไม้กฤษณามาขายและได้ไปพักเหนื่อยบนลานหินกว้างระหว่างนั้นเพื่อนของนายติ่งคนหนึ่งได้ถอนหญ้าเพื่อนอนพักก็พบแหวนใหญ่ขนาดสวมหัวแม่เท้าได้และเมื่อช่วยกันตรวจดูก็พบหินแผ่นหนึ่งมีพื้นที่เป็นรอยรูปก้นหอยต่อมานายติ่งและเพื่อนได้นำบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับรุ่งขึ้นก็มีงานปิดรอยพระพุทธบาทจำลองนายติ่งซื้อทองไปปิดแล้วจึงพูดว่าแถวบ้านตนก็มีรอยแบบนี้เช่นเดียวกันพอมีพระได้ยินจึงเข้าไปเรียนให้เจ้าอาวาสทราบเจ้าอาวาสจึงเรียกนายติ่งเข้าไปสอบถามพร้อมกับส่งคณะขึ้นไปพิสูจน์ดูก็พบว่าเป็นความจริงและเมื่อตรวจดูบริเวณรอบๆก็พบกับสิ่งประหลาดมหัศจรรย์อีกหลายอย่างรอยพระพุทธบาทนั้นท่านทรงเหยียบจารึกไว้ที่แผ่นศิลาแผ่นใหญ่บรรจุคนนั่งได้100 กว่าคนบนยอดเขาสูงสุดกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรอยพระพุทธบาทมีหินกลมก้อนหนึ่งใหญ่มากเรียกว่าหินลูกบาศก์ตั้งขึ้นมาอย่างน่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์มองดูคล้ายลอยอยู่เฉยๆมีคนกล่าวว่าเขาเคยเอาด้ายสายสิญจน์คล้องแล้วหลุดออกมาได้และยังมีหินอีกลูกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหินลูกบาศก์นี้ก็มีรอยพระหัตถ์ไปรับหินก้อนนี้จากรอยพระพุทธบาทกับรอยพระหัตถ์นั้นห่างกันประมาณ5 เมตรและยิ่งแปลกไปกว่านั้นในก้อนหินตรงข้ามกับรอยพระหัตถ์ยังมีรูปรอยเท้าใหญ่ซึ่งเรียกกันว่ารอยเท้าพญามารเพียงแหงนหน้าขึ้นไปจะมองเห็นได้ทันทีสูงประมาณ15 เมตรต่อจากนั้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากลูกหินนี้ไปเพียง15 วามีลูกหินข้างบนเป็นลานมองเห็นรอยรถหรือรอยเกวียนเมื่อยืนบนหินลูกนั้นมองลงไปทางทิศเหนือจะเห็นถ้ำเต่าหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของรอยพระพุทธบาทจะเห็นถ้ำช้างและถ้ามองจากรอยพระพุทธบาทขึ้นไป จะเห็นหินก้อนหนึ่งมีรูปลักษณะคล้ายช้างจริงเลยจากช้างไปสูงสุดนั้นเรียกว่าห้างฝรั่งเพราะฝรั่งได้ขึ้นไปตั้งห้างส่องกล้องเพื่อทำแผนที่มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกว่าถ้ำสำเภาเพราะมีหินก้อนหนึ่งข้างบนมีลักษณะคล้ายๆเรือสำเภาและยังมีถ้ำใต้พระบาทนี้เรียกว่าถ้ำตาฤาษีพระบาทพลวงหรือพระพุทธบาทพลวงประดิษฐานอยู่บนเขาคิชฌกูฏโดยพระบาทพลวงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่กว้าง1เมตรยาว2เมตรอยู่บนยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรที่จังหวัดจันทบุรีและถือว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดของประเทศไทยและอยู่ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ 40 กิโลเมตรโดยการจัดเดินป่าขึ้นยอดเขาคิชฌกูฏเป็นงานประจำปีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานานโดยมีความเชื่อว่าจะได้บุญสูงและมีการฝึกจิตใจให้มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากในอดีตจะเป็นการเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขาแต่ในปัจจุบันมีรถบริการให้บริการประชาชนได้เดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ได้สะดวกยิ่งขึ้นส่วนกิจกรรมในงานกราบสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏการเดินทางเริ่มต้นวัดพลวงไปตามถนนระยะทาง 8 กิโลเมตรจากนั้นเดินขึ้นเขาไปอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตรทิวทัศน์บนยอดเขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาทเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่นำมาผูกกับตำนานทางพระพุทธศาสนาได้แก่ศิลาเจดีย์รอยพระพุทธบาทหินรูปบาทคว่ำถ้ำฤาษีลานแข่งรถพระอินทร์หินที่มีรูปร่างคล้ายเต่าและช้างขนาดยักษ์บนยอดเขาพระบาทซึ่งมีอากาศเย็นสบายนั้นสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเทือกเขาสะบาบเขาสุกิมเกาะนมสาวและตัวเมืองจันทบุรีได้อย่างชัดเจนซึ่งในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงพุทธศาสนิกชนที่มีศรัทธาจะเดินทางขึ้นเขาไปแสวงบุญเป็นจำนวนมากเพราะนอกจากได้นมัสการพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์แล้วยังจะได้ชมความงามแปลกอัศจรรย์ของหินลูกบาศก์และก้อนหินกลมก้อนใหญ่ริมหน้าผาได้รับความสดชื่นจากบรรยากาศบนยอดเขาคิชฌกูฏนอกจากนี้ผู้ที่ถึงวัดพลวงตอนเย็นสามารถพักค้างคืนเพื่อเริ่มขึ้นยอดเขาในตอนเช้าได้โดยทางวัดมีที่พักและที่อาบน้ำไว้รองรับคนได้จำนวนมากข้อปฏิบัติในการเดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏ 1. ไหว้พระบาทจำลองที่ต้นศรีมหาโพธิ์ 2. ขึ้นศาลาไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์9องค์ปิดทองรูปใดขอพรขอบารมีรูปนั้นให้ครบ9ครั้ง 3. จุดเทียนธูปหน้าห้องกระจกตั้งสัจจะขอให้สิ่งที่เราต้องการต่อหน้าสังขารพระครูพุทธบทบริบาลหลวงพ่อนัง 4. ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคลก่อนขึ้นเขา 5. ตั้งสัจจะขอให้พระอภิบาลมงคลพุทธไสยาน 6. จุดเปลี่ยนรถที่ 1 ไหว้เจดีย์กลางเขาเจ้าแม่กวนอิมพระพรหมพระพิฆเนศแม่โพสพพระบาทแห่งมหาโชคลาภ 7. เปลี่ยนรถจุดที่ 2 ไหว้พระศิวลีพระแม่ธรณีบีบมวยผมพระนอนพระมาลัย 8. ท้าวเวสสุวรรณท้าวพิเภกพระพิฆเนศแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วเคาะระฆังสองข้าง 9. สิ่งมหัศจรรย์รอยเสือใหญ่รอยกวางทองพระศิวะพระนาคปก 10. จุดพักขึ้นประตูสวรรค์ไหว้พระป่าเรไรถวายสังฆทานถวายพระพรหมแล้วเคาะระฆังขึ้นสวรรค์ 11. ไหว้หมอชีวกโกมารภัจค้องธรรมจักรนมัสการรอยพระบาทเจ้าแม่กวนอิมท้าวมหาพรหมวิหารกองอำนวยการ 12. ลานอิน เป็นลานที่พระอินทร์ลงมาประทับที่สถานที่แห่งนี้เลยนำรูปท่านมาประดิษฐานไว้ที่นี่และมีผู้อธิษฐานขอแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องเนื้อคู่ที่อยู่อาศัยไหว้เทวดาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระปิยมหาราชสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้านข้างเป็นจุดชมวิวสวยงามเป็นหุบเขาที่เขียวชอุ่มมีเขื่อนเก็บน้ำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ 13. นมัสการพระศิวลีพระพิฆเนศ 14. ปิดทองขอพรจากลูกแก้วสารพัดนึก 15. สักการะพระบาทพระอานนท์เป็นบาทใหญ่ลานบายสีเป็นที่บูชาเทพ 16. สักการะบาทศิวลีบาทแห่งความร่ำรวย 17. ไหว้แม่นางตะเคียนให้โชคให้ลาภ 18. ลานพรหมบรรทมเป็นสถานที่พระพรหมบรรทมควรไหว้และสวดมนต์บูชาพระพรหมบาทพระโมคคัลลานะอยู่ใกล้กับลานพรหมบรรทม 19. บาทพระสารีบุตรและผ้าแดงเป็นสถานที่เดียวกับผ้าแดงที่ให้เขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่บนผ้าแดงแล้วอธิษฐานจิตตามปรารถนาค่ะเรื่องเล่าความลี้ลับของผู้ที่ลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของเขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรีพระครูธรรมสอนคุณท่านพ่อเขียนเล่าว่าพวกที่ไปด้วยไม่ศรัทธาจะถูกรุกขเทวดาที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏลงโทษบ่อยๆทุกปีดังกรณีปี 2513 มีชนศาสนาอื่นมาจากจังหวัดระยองขึ้นเขาพระบาทเพื่อไปเที่ยวสนุกกับเพื่อน เพื่อนๆพากันนมัสการรอยพระพุทธบาท แต่เขาไม่และหัวเราะเยาะเพื่อนว่าหลงไปกราบหิน กราบรอยอะไรก็ไม่รู้ และไม่ถอดรองเท้าเมื่อเข้าไปในลานพระพุทธบาทเขารู้สึกง่วงไปนอนบนลานหินทางทิศใต้ของรอยพระพุทธบาทและหลับไป และฝันว่าวิ่งลงมาจากที่สูง แต่จริงๆแล้วใช้หลังกลิ้งลงไปหัวกระแทกหินแตกหลายแผล สลบไปหลายชั่วโมง อีกรายเป็นหญิงสาววัยรุ่น ไม่เคารพปูชนียสถาน เข้าไปในลานพระพุทธบาทโดยไม่ถอดรองเท้า ขณะนั้นองค์เทวดาที่รักษาองค์พระพุทธบาท บันดาลให้ลมพัดอย่างแรง พัดร่างหญิงสาวปลิว ทรงกายไม่อยู่เสียหลักไปชนหินสลบไป สองกรณีนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้ว แต่ยังมีผู้ไม่รู้และไม่ศรัทธายังลบหลู่ปูชนียสถาน นึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นไปลานพระพุทธบาทเพื่อความสนุกสนาน ซึ่งทำให้เกิดผลร้ายอยู่เนืองๆ ขึ้นไปถึงลานพระพุทธบาท จงทำแต่ความดีทั้งกาย ใจ และจิต ส่งกระแสไปยังพระพุทธองค์ อุปมาเหมือนท่านยังทรงมีชีวิตอยู่ ประทับอยู่ต่อหน้าผู้ไปนมัสการ สุดท้ายสำหรับการเดินทางนั้นนะคะ แสนง่ายค่ะ เดินทางโดยรถยนต์จากกรุงเทพนะคะ ใช้เส้นทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 หรือมอเตอร์เวย์ ผ่านอำเภอบ้านบึงมุ่งสู่อำเภอแกลง จากสามแยกแกลงเลี้ยวซ้าย ใช้ทางหลวงหมายเลข 3 จนถึงจันทบุรี รวมระยะทางประมาณ 230 กิโลเมตร ถึงทางแยกเข้าตัวเมืองจันทบุรี หรือสี่แยกไร่ยา ให้เลี้ยวลงถนนทางน้ำตกกระทิง ถนนบำราศนราดูร จากทางแยกเข้าไร่ยาไปถึงน้ำตกกระทิงประมาณ 20 กิโลเมตร เลยวัดกระทิงไป 400 เมตร ถึงทางแยกขวามือไปวัดพวง เป็นถนนลูกรังระยะทาง 3 กิโลเมตร เมื่อถึงวัดพลวงจะเป็นจุดเริ่มต้นขึ้นไปยังยอดเขา มีรถรับจ้างทดเฟืองพิเศษ รับไปส่งถึงจุดที่ใกล้ที่สุด และเดินเท้าต่อไปอีกประมาณ 40 นาทีค่ะ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดสถานที่เที่ยวใหม่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ